ช่วงนี้วงการส่งไม่แผ่วค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะวิกฤตศรัทธาหรือว่าเป็นเพราะเศรษฐกิจที่ทำให้พระธาตุนาดูนวันนี้คนค่อนข้างบางตามาก กิ๊บมาที่นี่หลายครั้งมากแล้วค่ะ แต่ว่ามาครั้งนี้คือคนบางตาจนแบบบางตาแบบชัดเจนมากเลย เพราะปกติคนมาทำบุญที่นี่ค่อนข้างหนาตานะคะ แล้วก็ที่เนี่ยน้องที่ขายโชคดีก็บอกว่าเคยปล่อยรางวัลที่หนึ่งไปแล้วหลายใบ ก็เลยคิดว่า อืม ทำไมคนมาน้อยปกติที่ไหนที่มีปล่อยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็คนจะมาเยอะใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการปล่อยรางวัลที่หนึ่งของน้องโชคดีที่พระธาตุนาดูนกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณครับลาขอให้พี่โชคดีสมพรปรารถนาทุกอย่างนะครับพี่คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้พี่โชคดีสมพรปรารถนาพี่หกแปดที่หอจีนี้ขอให้เงินไหลมาทองไหลมากิจการงานไหลเข้ามาสิ่งดีๆไหลเข้ามาให้กิจการงานสร้างอย่างอยู่ ก็ขอให้พี่โชคดีขอให้พี่ร่ำรวยขอให้พี่รุ่งเรืองนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นหาได้เงินแสนแบมือไปให้ได้เงินล้านคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมพรปรารถนาทุกๆอย่างพุทธังเปิดธรรมังเปิดขอให้พี่โชคดีรวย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 คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมพรปรารถนาทุกๆอย่างเด้อครับมันมาเด้อ
ขอบคุณค่ะ พอน้องดีขนาดนี้ คุณน้องโชคดี คุณพี่ก็โชคดี คนที่มาเที่ยวที่นี่ก็โชคดี ทุกคนที่ได้ฟังก็โชคดีเช่นกันนะคะ ขอให้ทุกคนก็ร่ำรวยแล้วก็โชคดีเหมือนที่น้องเขาให้พรและอวยพรมานะคะ แล้วเราก็ได้อวยพรน้องกลับไปว่าขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ค้าขายดีๆค่ะกลับมาที่ความเชื่อและวิกฤตศรัทธานะคะ ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้สำหรับตัวกิฟแล้วอ่ะก็ทำอะไรกิฟไม่ได้ค่ะ เพราะว่ากิฟก็ยังถ้าอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวเพราะว่าเจตนาของการเที่ยวของกิฟไม่ได้ไปแค่การทำบุญแล้วก็สละจาคะ เพราะว่าถ้าเกิดกิฟสะดวกในการสละกิฟก็สละและสละโดยที่กิฟจะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน แต่จุดประสงค์หลักๆในการไปเที่ยวคือกิฟไปกับครอบครัวและสิ่งก่อสร้างเหล่านี้มันได้เกิดขึ้นแล้ว ฉะนั้นเราก็ไปเยี่ยมชม แต่ส่วนการที่กิฟจะโยนเงินลงไปในบ่อนี้ไหมหรือว่าจะหยอดตู้บริจาคใดที่กิฟรู้สึกว่ากิฟไม่สะดวกใจไหม อันนั้นกิฟก็จะไม่ทำถ้ากิฟไม่สะดวกใจนะคะ เพราะว่ากิฟไม่ได้มีความเชื่อเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์อะไรในโลกนี้ ว่าทุกอย่างจะต้องศักดิ์สิทธิ์ กิฟเชื่อว่าทุกอย่างมีพลังงาน แต่ความศักดิ์สิทธิ์น่ะที่สุดของความศักดิ์สิทธิ์คือใจของเราเองนะคะ ใจของเราเนี่ยถ้าเราคิดดีทำดีพูดดีแน่นอนว่าสิ่งดีๆอ่ะมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะคิดไม่ดี อันนั้นอ่ะความทุกข์ก็เกิดตั้งแต่เราอ่ะคิดไม่ดีแล้ว ก็เลย ไม่ได้คิดว่าเรื่องของวิกฤตศรัทธาที่เกิดจากบุคคลน่ะจะทำให้เราผิดหวังหรือเปล่า มันก็อาจจะมีบ้างที่บางคนได้คิดว่าน่าจะเป็นคนดี แล้ววันหนึ่งเขามีข่าวที่ไม่ดี แต่ว่านั่นก็ไม่ได้ทำให้กิฟรู้สึกว่ามันมีเรื่องอะไรที่ผิดแปลกไป เพราะว่ามนุษย์ความ ไม่มีความแน่นอนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ความเชื่อของเราเนี่ยมันมันมันพิสูจมาอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ ฉะนั้น ถ้าเราไม่ฝากความหวังว่าคนนั้นคนนี้จะเป็นคนดี หรือคนนั้นคนนี้จะเป็นคนเลว ให้มองสิ่งที่ว่าความทุกอย่างในโลกนี้ดำเนินไปด้วยความปกติ แต่เราอ่ะต้องใช้วิจารณญาณของเราในการที่เราอ่ะจะเชื่อหรือว่าจะทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยที่มีพื้นฐานภายใต้ศีลห้าและไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเท่านั้นก็พอค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ